เขาให้คอมพิวเตอร์ฟรีทำไมเราไม่ไปเอาของฟรีมาใช้ นานๆเอาออกทีก็งงเด้ อ่ะแล้วล้อหลังอ่ะ ออกจะขี่แล้วค่อยเอาออก สีสวยเชียว งามอันเนี้ย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วารี PearKaPutt Channel นะคะ วันนี้เรามาที่โรงเรียนของน้องแพรกับอนนท์นะคะ เพราะว่าเราจะมารับ คอมพิวเตอร์เอาไว้ให้อนนท์สำหรับไปเรียนออนไลน์นะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆ กดออด ตกใจหมดเลยมีคนเปิดประตูออกมาเขาก็ถามแล้วเดี๋ยวเขาบอกโอเค เดี๋ยวเขา ไปจัดการให้ เราก็นึกว่าเขาจะเดินออกนอกประตู เราก็เตรียมตัวจะเดินสวนเข้าไปเลยนะ เขาบอกให้รออยู่นี่ เดี๋ยวเขาไปเอามาให้เอง <laughs> เนี่ยนะคะ ยืนรออยู่ ที่จอดรถ ได้มาแล้วนะคะเพื่อนๆ ใหม่เอี่ยมถอดด้าม เขาส่งอีเมลตามแล้วตามอีกให้มารับนะคะ ทีแรกเราว่าเราจะไม่เอาเพราะว่ามีมีคอมพิวเตอร์เองอยู่แล้ว แต่ว่าคอมพิวเตอร์ของอนนท์ดันพัง ซ่อมไม่ได้ อนนท์ก็บอกว่าโรงเรียนเขามีให้ใช้ฟรีนะ เขาให้คอมพิวเตอร์ฟรีทำไมเราไม่ไปเอาของฟรีมาใช้ บอกเฮ้ยมันฟรีจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ให้ฟรีหรอกเขาให้ยืมใช้ฟรีพอสิ้นปีแล้วก็เอาไปคืนเขานะคะ แต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าเขาให้ยืมแบบปีต่อปีหรือว่าให้ยืมจนครบสี่ปีเลยแล้วค่อยเอาไปคืนนะคะ ถ้ายังไงก็นั่นแหละ เอาไว้ก่อนของฟรี ของของฟรีแล้วก็ของดีด้วยนะเพื่อนๆ เอาค่ะ อันนี้นะคะเพื่อนๆ มารับโครมบุ๊กให้อนนท์เสร็จแล้ว สามีชวนมาเดินเล่น เดินเล่นที่ park ที่เราพาเด็กๆมา ปิกนิกกันเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราเอาจักรยานมากะว่าจะมาขี่ดูซิว่าต้นไม้แถวนี้มันเปลี่ยนสีหรือยังนะคะ นานๆสามีจะแบบอ๋อชวนออกมาทำกิจกรรม <laughs> โอเค ตามใจสามีหน่อยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะขี่จักรยานเข้าไปดูใน park กัน โอเคเอาจักรยานมาสองคันนะคะ พับมา แหมสามีบริการ นานๆเอาออกทีก็งงเด้ จำไม่ได้แล้วว่าเอาออกไง
เสร็จแล้ว
อ่ะแล้วล้อหลังอ่ะ อ๋อจะขี่แล้วค่อยเอาออก อืม อันนั้นมีตะกร้าด้วย เอาตะกร้าใส่ทีหลัง เอาตะกร้าไว้ใส่กล้อง บรอมตันนะคะ Brompton Bike ป้ามีบรอมตันกี่คัน สอง
สองอาจจะเป็นสี่
อาจจะเป็นสี่ อาจจะหรือว่าเป็นแล้ว
อาจจะ
<laughs>
โอ้พกทุกคนไงเอ้ยไปไหนพก
ไปเลย เดี๋ยวเราตามตูด โอเค ไปขี่แล้วนะคะ ไปโน่นแล้ว ใบไม้มันก็เหลืองเป็นต้นๆ ร่วงเป็นต้นๆไปนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าเราไปเที่ยวเหมือนกับว่าสถานที่ท่องเที่ยวบนเขาจริงๆนะ มันจะเป็นเพราะว่ามันหนาวก่อนใช่ไหม มันก็จะเปลี่ยนสีก่อน มันจะเป็นทั้งแถบเลยนะ เหลืองแดงทั้งแถบเลยเพื่อนๆ แต่ที่นี่ เราอยู่พื้นราบเนาะ ยังไม่หนาวเท่าไหร่ มันก็จะยังไม่ค่อยแดงนะคะ โอ้ยต้นนี้ร่วงไปแล้ว สีสวยเชียว งามอันเนี้ย ไปต่อกันนะคะเพื่อนๆ บายบายต้นนี้ก่อน <laughs> มาเจอต้นแรก ต้นแรกนี่มันเหลืองแล้วร่วงแล้วนะคะ เดี๋ยวมีข้างหน้ากำลังเหลืองๆส้มๆ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ อันนี้ต้นไม้หัก ขวางถนนเพราะว่าเมื่อเมื่อไม่กี่วันที่แล้วนะคะ มันก็มีเป็นลม พายุลมแรง ต้นไม้หักเลย มันฉีกออกจากกัน ต้นหลักมันจริงๆยังอยู่ แต่ว่า ต้นข้างๆนะมันฉีกออกมาล้มตึงเลยนะคะ พายุแรง นี่ต้นข้างหน้านี่ยังเหลืองๆเขียวๆนะคะ มันย้อนแสงคิดว่าเพื่อนๆน่าจะไม่เห็น เพราะเรามองไม่เห็นนะคะเพื่อนๆ แดดมันส่องตา จอดอีกนะคะ สวยงาม ดูที่พื้นสิเพื่อนๆ มีสีเขียว สีเหลือง สีแดง งามเท่เนาะ เนี่ยเพื่อนๆจำได้ป่ะที่เรามากับลูกคราวที่แล้วนั่งกินข้าวกันตรงนี้ แล้วเราบอกว่าจะมาดูต้นไม้ว่ามัน สีมันจะสวยไหม สวยอยู่นะ โอ๊ย จอดจอดจอดโอ๊ยจักรยานจะล้ม เดี๋ยวจะได้เวลาไปทำงานกันแล้วเพื่อนๆ อันนี้เป็นตอนเช้าอยู่นะคะ ตอนเช้า ตื่นเช้าก็มีเวลาทำอะไรเยอะแยะนะคะ แต่ปกติตื่นสายตลอด แต่ลูกเริ่มไปโรงเรียนแล้ว ก็เลยตื่นเช้า อากาศดีเพื่อนๆ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราชอบมากที่สุดของปีเลยนะคะ อากาศดีไม่ร้อนไม่หนาว ต้นไม้ก็สีสวย แต่ถ้าเป็นช่วงสปริง ต้นไม้ก็สวยเหมือนกันกำลังออกดอกออกใบ แต่ว่าช่วงนั้นเราจะแพ้เกสรดอกไม้นะคะ มันก็เลยเหมือนกับว่า เราชอบฤดูกาลนี้มากกว่า ไม่แพ้ ไม่แพ้เกสรดอกไม้ ไม่ ต้นนี้ก็สวยนะคะเพื่อนๆ สวยงามใหญ่โต นี่ บอกโต้งว่ายูนอนให้เราถ่ายรูปหน่อยสิ ก็บอกว่า <laughs> ทำไมต้องนอนให้ถ่าย ก็แค่อยากทำอะไรแปลกๆ <laughs> ไปนู่นแล้ว โอเค อ๋อ ต้นเล็กต้นน้อยสวยๆก็เยอะนะคะ โห ลงเนินมาเร็วเชีย มองแต่กล้องทางไม่ค่อยจะมอง อันนี้สวนอันนี้ก็อยู่ข้างหลังโรงเรียนน้องแพรนะคะ อันนี้เป็นสนามเด็กเล่น นี่นะคะ ต้นไม้หนึ่งต้นสวยเชีย นี่สนามเด็กเล่นนะคะ มีที่ให้เด็กออกกำลังกาย อ่า คนมาเล่น โรลเลอร์เบลด ก็มีโต๊ะปิกนิกให้นิดหน่อยนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยโต๊ะปิกนิกเขาจะกระจายไปทั่วๆ ให้คนแบบ ที่มาออกกำลังกายมานั่งกินอาหารเอาอาหารมาก็แบบเหมือนกับว่าพาเด็กๆมาออกกำลังกาย แล้วก็ มีที่ให้ครอบครัวนั่งกินอาหารได้ด้วยนะคะ Cushing Park นี่นะคะเพื่อนๆ เริ่มแห้งละ เริ่มแห้ง เริ่มจะร่วงละ มันก็เป็นต้นๆแล้วแต่สายพันธุ์นะคะ บางต้นก็จะออกสีแดง สีส้ม บางต้นก็สีเหลือง แต่ตัวเราเองอะเราชอบสีส้มนะ เราคิดว่าสีส้มมันแป๊ดดี อันนี้ อันนี้แบบร่วงไปเฉยๆ ไม่เปลี่ยนสี นี้เป็นที่ระลึกสำหรับ September สิบเอ็ด นะคะ September สิบเอ็ด ที่ตึก World Trade ถล่มเพื่อนๆจำได้ไหม นี่ เขาก็ทำไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ให้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ใกล้จะได้เวลากลับไปทำงานแล้วนะคะเพื่อนๆ โต้งบอกอีกสักหนึ่งรอบมะ ขี่อีกสักหนึ่งรอบมะ แบบเออถ้าขี่อย่างเดียวไม่ต้องหยุด stop ตรงไหนหนึ่งรอบก็โอเค เพราะเนี่ยครบหนึ่งรอบแล้วเพื่อนๆ ถ้าขี่จักรยานมันก็ไม่ไกลไง แต่พอถ้าเดินน่ะ เดินมันก็ไกลอยู่เนาะ ต้นต้นไม้บางต้นนะคะเพื่อนๆมันก็จะเริ่มแดงจากข้างบนเนาะ มันก็คงเหมือนคนเรามั้ง ผมหงอกก็ค่อยๆเริ่มจากโคน แต่ผมหงอกมันเริ่มจากโคนต้นนะ แต่ต้นไม้มันแดงมันเริ่มจากบนยอดนะ <laughs> เหมือนอย่างผมเราเป็นต้น นี่ อันนี้น็อกรอบแล้วนะคะ หนึ่งรอบ ต้นอะไรเนี่ย มีเม็ดอะไรเนี่ยชนตูดปะ จักรยานเรา อะไรต้นอะไร อากาศดีค่ะ นานๆทีจะเหมือนกับว่าโหยตื่นแต่เช้าแล้วก็มาทำอะไรแบบนี้เนาะเพื่อนๆ ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ตรงนี้สี่ปี แต่ถ้าเมื่อก่อนตอนที่อยู่ที่วอเตอร์ทาวน์นะคะ ตอนเช้าๆก็จะออกไปริมแม่น้ำชาวแล้วก็ออกกำลังกายบ่อยๆ แต่ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่แฟรมิงแฮมนี่ไม่ค่อยนะคะ นอนดึก ตื่นสายไปทำงาน เป็นนิยามของคำว่าตื่นไปทำงานของแท้เลยนะคะเพื่อนๆ ผ่านมาที่ต้นเดิม <laughs> สีสันสวยงาม งามจริง ไม่ได้ล้อเล่น วันนี้เราไม่ได้มาเล่นๆ เรามาดูต้นไม้ที่มันงามๆ เฮ้ย เฮ้ย ล้ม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  เกือบลง วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกด subscribe นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บายบาย